เป็นสีสุภาพที่พิมพ์ใช้รับปริญญา เช็คอย่างน้อย ห้า วิก่อน รุ่นนี้คือทาขอบปากเบอร์เบอร์สวยมาก ทุกคนสีนี้สวยหวานมาก สีนี้สวยมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้มาแบบหน้าซีดเลย วันนี้นะคะพิมจะมารีวิวลิป Maybelline สองรุ่นนี้เลยนะคะ เป็น สอง รุ่นดังคลิปนี้ no spon นะคะ อยากมารีวิวเพราะว่าสีเขาทำออกมาสวยจริงๆ แล้วก็พิมมีลิปของ Maybelline ค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยถือโอกาสว่าเออโอเค เอามารีวิวเลยละกัน สอง รุ่นที่พูดถึงในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น Maybelline Super Stay Vinyl Ink นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความฉ่ำๆนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ Super Stay Matte Ink นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีความ matte มากๆเลย ตัว Matte Ink นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบเจ็ด สีเลยนะทุกคน ถ้าใครชอบสีโทนไหน Maybelline เขามีหมดเลยนะคะ ส่วนตัว Vinyl Ink นะคะ อันนี้พิมพ์ไม่แน่ใจเลยว่ามีทั้งหมดกี่สี แต่ว่าเยอะมากๆแล้วเขาก็ออกสีใหม่นะคะ เป็นโทนพีชมาด้วยนะ ซึ่งในมือพิมพ์นี่แหละสีใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วทั้งสองรุ่นนะคะ ก็คือจะติดทนมากๆ ตัว Vinyl Ink นะ พิมพ์จำได้เลยว่าพิมพ์ทารับปริญญานะคะ ทั้งวันนี่แบบแทบจะไม่ต้องเติมเลยทุกคน แล้วก็ติดดีมาก โอเค เดี๋ยวมาสวัสสีกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเริ่มจากตัว Matte Ink ก่อนนะ ก็จะมีด้วยกันเป็นเบอร์ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์ หนึ่งห้าศูนย์ กันเลยนะจ๊ะ
Pillow talk, little walls, simple minds want it all. Take it off, five o'clock. Mm.
อุ๊ยทุกคนสวยแฮะ อันนี้คือเบอร์ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ คืออันนี้พิมพ์แตะเบามากๆเลยนะ สีเขาแน่นแล้วก็ชัดมากๆนะคะ จริงๆปกติอะพิมพ์ไม่ค่อยชอบสีชมพูที่มันแบบชมพูบาร์บี้แบบนี้นะ แต่เอ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าทาแล้วมันเข้านะ แล้วสีชัดมากๆพิมพ์แตะไปนิดเดียวแล้วก็เบลอขอบปากนะคะ คือตอนนี้แบบสวยมากๆอะ ขอบปากเบลอๆคือสวยมากทุกคน อุ๊ย อันนี้คือแบบสวยมาก ต่อไปนะคะก็จะเป็นสี หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะ
Dirty socks, kitchen sink, bring it on. Drink a drink, drink it off, take it off, take it off.
พิมว่าสีนี้มันจะมีความตุ่นมากกว่าสีเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบชมพูตุ่นๆอ่ะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ อ่ะโอเค แต่ว่าถ้าใครที่ชอบมีความแบบสว่างสดใสนิดนึงนะ ตัว หนึ่งห้าศูนย์ น่าจะเข้ากว่านะคะ แต่จริงๆส่วนตัวนะ ชอบ หนึ่งห้าศูนย์ มากกว่า แต่ว่าถามว่าสวยไหมสวยเลยนะ เออ สวย ก็ถ้าใครที่แบบซื้อไปก็เบอร์เบอร์ขอบปากสวยมาก
Take it off, rhythm and blues. Sipping on gin and juice. Drinking, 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 drinking.
ต่อไปนะคะเป็นสี สามศูนย์ห้า นะ อันนี้คือจะมีความแดงเลยนะ แต่ว่าพิมเห็นว่าเขาน่าจะมีความอมส้มนิดๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่าทาลงบนปากจะเป็นยังไง
Straight out of her comfort zone, yeah. Daddy, mama got it going on.
Hashes, explicit content, yeah.
เป็นแดงอมส้มจริงๆด้วยค่ะทุกคน แล้วมันเป็นสีที่แบบสวยมาก มันจะมีความแบบระเรื่อระเรื่อนะคะ จะเป็นแบบส้มๆแดงๆ จะไม่ได้ส้มจัด จะไม่ได้แดงจัด พิมว่าสีแบบเนี้ยมันทำให้ฟันขาว แล้วก็ทำให้ใครที่สีผิวประมาณพิมอะแทนๆหน่อยนะคะ หน้าเราจะดูสว่างขึ้นมาเลยอะ แล้วมันจะดูแบบดูเด่นขึ้นมาเลยทุกคน สีนี้สวยมาก
Doing what we wanna all night long. Video phone, video phone, red button, kids are gone, lights are on, lights are on now. Party in the box.
ก่อนจะไปตัว Vinyl Ink นะคะ ตัวนี้พิมพ์ขอสรุปนิดนึงนะ ตัว Matte Ink เนี่ยพิมพ์ชอบนะคะ เพราะว่าสีเขาชัดมาก อย่างที่เห็นเมื่อกี้อะพิมพ์ทาลงไปนิดเดียวนะคะ ทั้งบนและล่างแล้วก็ใช้แปรงนะคะ เกลี่ยขอบปาก ซึ่งสีก็คือชัดแล้ว แล้วก็ไม่ได้ย้ำเลยนะ ตัวนี้คือสีดีแล้วก็ชัดมากๆนะคะ คือทาลงไปอะรู้เลยว่าเขาติดทนแน่นอนนะ แล้วก็ให้ความเบาสบายปากนะคะ แต่อันนี้คือทาลงไปหนึ่งชั้นนะ แต่พิมคิดว่าเนื้อเขาอาจจะมีความพอมันเป็น matte มากๆเนาะ ถ้าทาลงไปแบบ สามสี่ รอบใครที่แบบต้องการแบบชัดๆเลยอ่ะอาจจะมีความหนักปากได้นะคะ แต่ตัวเนี้ยทารอบเดียวก็คือสีชัดแล้วไม่ต้องทาหลายๆรอบนะ ใครที่ปากแห้งมากๆนะคะ ก่อนที่จะทาก็บำรุงแล้วก็ทาลิปเยอะๆนะ มันจะได้แบบมีความชุ่มชื้นหน่อยนะคะ แต่ส่วนที่รู้สึกว่าเอออาจจะไม่ค่อยถูกใจสำหรับตัวนี้คืออะไรรู้ไหมทุกคน คือตัวหัวแปรงเขามันจะมีความแข็งนะคะ แล้วเวลาเราทาลงไปมันจะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้อ่อนไปตามรูปปาก แล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันกระด้างกระด้างแข็งๆอ่ะเออพิมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชอบสัมผัสเวลาที่หัวแปรงเขาโดนกับปากนะคะ แต่นอกนั้นก็คือชอบแล้วคือ ยี่สิบเจ็ด สีอะทุกคนครอบคลุมสีผิวทุกสีผิวแน่นอนนะคะ ชอบเฉดไหนไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ Maybelline ได้เลยนะ ต่อไปนะคะมาที่รุ่นนี้รุ่นฮิตตัวดังใน TikTok นะคะ ก็คือ Super Stay Vinyl Ink นั่นเองนะ นี่ทุกคนตัวนี้แหละที่พิมพ์ใช้ทารับปริญญานะคะ จะเป็นสี หกสิบสอง นะคะตัวนี้เขาบอกว่าติดทน สิบหก ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ติดแมสด้วยนะ ซึ่งหลายๆคนอ่ะใช้ตัวนี้ผิดก็คือเอาขึ้นมาแล้วก็ทาเลยนะ จริงๆทางแบรนด์เขาบอกว่าให้เขย่าก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองเขย่า เขย่าไปนะคะ แล้วเราก็ค่อยทาปากบนปากล่าง แล้วก็รอให้เขาแห้งนะ มันก็จะทำให้สีลิปเนี่ยติดทนได้ดีมากขึ้น แล้วก็มีความแวววาวมากยิ่งขึ้นนะ
Got you yelling S O S, thought you was a threat. I do real life, do no tit for tat. On the internet, we don't do that. See, I've been a threat, and I've been a vet. Thought you knew that.
พอเขาเซ็ตตัวนะคะ มันก็จะมีความแวววาวแบบนี้เลยนะ
I'm cashing checks, I don't owe no debts. I've been through that, see you S O S. S O S, S O S, see you S O S. Need a life vest, need no mic check. S O S, S O S, S O S, see you S S O S. We don't talk checks, we get to it. We get to it, yeah.
สีนี้ก็จะมีความตุ่นแล้วก็สุภาพนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นสีชมพูติดน้ำตาลหน่อยๆนะ เป็นสีสุภาพที่พิมใช้รับปริญญานั่นเอง ต่อไปนะคะจะเป็นคอลเลกชันที่ออกใหม่ล่าสุดก็คือ Peachy and Friends นะคะ ก็คือจะเป็นโทนสีพีชนั่นเองนะ เขาก็มีด้วยกันสี่สีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพิมก็จะไล่ไปเลยนะ สีแรกสีนี้แอบได้ลองแล้วก็ชอบมากนะคะ นี่ก็คือจะเป็นสี หกสิบสาม นะ เขาก็จะมาในโทนแบบนูดๆเลยนะ ซึ่งพิมชอบมากๆนะคะ
S O S, thought you was a threat. I do real life, do no tit for tat. On the internet, we don't do that. See, I've been a threat, and I've been a vet. Thought you knew that way, I'm cashing checks. I don't owe no debts.
เห็นไหมทุกคนคือตัวเนี้ยเขาจะมีความนูดมากๆเลยนะคะ จริงๆสีเนี้ยใครที่ขาวสว่างมากๆอาจจะใช้แล้วแบบซีดมากนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับพิมพ์อะถ้าทาข้างในสีแดงๆนิดนึงนะพิมว่าสีนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสี หกสิบหก นะ ทุกคนพิมพ์ว่าสี หกสิบหก อันนี้นะคะ แล้วก็สี หนึ่งห้าศูนย์ รุ่น Matte Ink อ่ะ คล้ายกันมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบความเป็นสีชมพูสว่างๆแบบนี้นะ แล้วชอบ matte ไปที่นี่เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบความแวววาวนะคะ มาที่ Vinyl Ink ตัวนี้เลย ทุกคนพิมพ์ชอบ ชอบสีนี้
Simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by
มาค่ะ แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายที่พิมมีในกลุ่มนะคะ ก็คือจะเป็นสี หนึ่งศูนย์ห้า Golden นะคะ
one, baby, one by one. Too many problems.
ทุกคนสีนี้สวยหวานมากเลยนะคะ ชมพูสว่างผสมส้มนิดๆนะคะ ก็คือออกสีพีชไปเลยนะ สีนี้สวยนะคะ พิมชอบ
Baby, I do. I miss you too many nights. I miss your colorful eyes. I think I love you too much. I miss your blueberry eyes. Fine, fine. I play the memories over, over, over. Just tell me.
สรุปตัว Vinyl Ink นะคะ พิมชอบนะ ช่วงนี้พิมชอบทาอะไรที่มันมีความแวววาวนะคะ เออ แล้วก็สีเขาสวย สีเขาชัดนะคะ แล้วก็ออกมาหลายสีด้วย แล้วเขาก็บอกว่าติดทน สิบหก ชั่วโมงนะ แต่ว่าเท่าที่พิมพ์อะเคยลองแล้วนะคะ เวลาเรากินอะไรมันก็มีหลุดบ้างแหละ มันก็จะหลุดแค่ข้างในเนาะ มันเป็นเรื่องปกติเลย เราก็แค่พกลิปออกไปเติมนะคะ แล้วตัวหัวแปรงนะคะ ตัวนี้มีความนิ่มมากกว่าตัว Matte Ink นะ อันนี้คือสามารถทาลงบนปากได้สบายปากมากๆเลย แต่ตัวนี้นะคะพิมรู้สึกว่าถ้าเราทาสองชั้นสามชั้นไปเรื่อยๆอ่ะสำหรับใครที่แบบอยากจะให้มันมีความแบบสีชัดๆเลยอะไรเงี้ยมันจะมีความแอบเหนียวเหนียวนิดหนึ่งนะคะเราต้องรอให้เขาเซ็ตตัวประมาณหนึ่งนะมันจะค่อยๆสบายปากขึ้นนะก็ประมาณนี้กับลิปสองตัวดังนะคะก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์กันว่าอยากให้พิมพ์ลองเครื่องสำอางอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบา
Trying to keep it in sober, sober, sober.
ย
Oh, simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by one, baby, one by one.